ฮะ
ไอ้เชี่ย เอ้ยไอไอทีมทีมเบคอนกีแม่ง แม่งกระทืบอยู่วะ
เอาเร็ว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 
โอกาสสุดท้ายแล้วเว้ย เดี๋ยวพวกแล้ว ต้าต้าต้า บูทบูทต้าบูท ต้าบูทเออนั่นแหละ
เร็
อ้า
ว <laughs>
รอดไหม
เฉยเลย
รอดไหม
รอด
แล้วไม่รอดก็เฮียแล้วอย่างกูอะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยต้า
โอ้
ไอ้เฮียตายเปล่า คือตาย
เออ หันหลังไปดูเด็
ไอ้อุ้ยเฮียของกูก็โดนอ้าเฮ้อระเบิดแบบสุด
เรือหลุดเลย
ๆอ่ะ
แหมได้ฟันนี่ละได้ฟันนี่ละ
ไอ้ time bomb โอ พี time bomb โอ พี โคตรเฮีย อีเจ็ดคลีนแบบซากิตไอ้เหี้ยคนตี
โอ้โห
โอ้ fuck
ชนะแล้ว
เออชนะแล้ว ไอ้เหี้ย ทีม เหี้ย